สวัสดีครับ พบกันนะครับวันนี้กับ Master Off นะครับ วันนี้นะครับจะเรียนรู้เกี่ยวกับค่าของตัวโน้ต ตัวโน้ตนะครับจะมีทั้งตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ นี่คือลักษณะของโน้ตตัวกลม และนี่คือลักษณะของโน้ตตัวขาว และนี่คือลักษณะของโน้ตตัวดำ ตัวโน้ตนั้นนะครับจะแบ่งเป็น2กลุ่ม คือ กลุ่มตัวโน้ตเสียงยาว และกลุ่มตัวโน้ตเสียงสั้น เราจะมารู้จักกลุ่มตัวโน้ตเสียงยาวกันก่อนเลยนะครับ คือโน้ตตัวกลมมีค่ามากที่สุดคือ 4 จังหวะ และโน้ตตัวขาวมีความยาว 2 จังหวะ ทั้ง2ตัวโน้ตนี้คือกลุ่มตัวโน้ตเสียงยาวนะครับ ต่อมานะครับคือกลุ่มตัวโน้ตเสียงสั้น คือโน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะนั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะมาฟังความยาวของเสียงแต่ละกลุ่มตัวโน้ตกันนะครับ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มตัวโน้ตเสียงยาว ตัวแรกคือโน้ตตัวกลม ตัวที่ 2 คือโน้ตตัวขาว ต่อไปคือกลุ่มตัวโน้ตเสียงสั้น คือโน้ตตัวดำ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับค่าของตัวโน้ต ความยาว ความสั้นของเสียงแต่ละตัวโน้ต มาสเตอร์หวังว่านักเรียนทุกคนคงเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ